สำหรับคนบาปที่ยังไม่รับความรอด พระบัญญัติและพระวจนะพระเจ้าเป็นศัตรูของเขาเหล่านั้น แต่สำหรับคนที่เชื่อในพระบัญญัติของพระเจ้า กลับกลายเป็นว่าพระบัญญัติเหล่านั้นกลับ ขโมยเสรีภาพของพวกเขาไปครับ แต่สำหรับคนที่เชื่อและจดจ่อในฝ่ายวิญญาณ พระบัญญัติและพระวจนะของพระเจ้าเป็นผู้ช่วยที่ทำให้พวกเขาเห็นความบริสุทธิ์ของพระเจ้า เห็นการงานขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงกระทำบนแผ่นดินโลกนี้ ในพันธสัญญาเดิมผู้เขียนพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้า ไม่พอใจเพียงแค่ เขาเอา กลัด ของพระธรรมนั้นไว้ที่เสาบ้าน ไว้ที่ศีรษะหรือพันอยู่ที่แขนเท่านั้นนะครับ แต่เขาต้องการให้พระบัญญัติของพระเจ้านั้นเข้าไปอยู่ในจิตใจ ช่วยทำให้เขานั้นดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์รัก ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้า และ ทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าและนี่แหละครับ ตรงกับแนวทางที่องค์พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงสอนพวกเราทั้งหลายนะครับที่คำเทศนาบนภูเขา ท่านที่รักครับ พระวจนะพระเจ้าจะช่วยให้เราบริสุทธิ์กับพระองค์มากขึ้นนะครับพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราและสร้างเราขึ้นใหม่โดยพระวจนะของพระเจ้าครับเราทั้งหลายจึงรักพระวจนะอาเมนไหมครับพี่น้องครับ ทำให้เรามีโครงการนี้ครับอ่านพระวจนะให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีครับและผมครับ Thanon Sophonwisan ก็รับใช้พี่น้องอธิบายทุกข้อทุกตอนที่มาที่ไปนะครับได้ข้อคิดบางประการและเราก็มาขบคิดร่วมกัน วันนี้พี่น้องที่รักครับเราอ่านกันในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจนจบครับ จนจบที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเลย และไปพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ เอาละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรตอนที่สิบเก้านะครับถึงตอนที่ยี่สิบสองมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างเราไปดูด้วยกันครับ ตอนที่สิบเก้าครับ ตอนที่ขึ้นต้นด้วยตัวโคฟนะครับ ตอนนี้พูดถึงผู้ที่เชื่อ และวางใจในพระวจนะพระเจ้าเขาจะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยสุดหัวใจ ทำไมถึงกล้าอธิษฐานอย่างสุดหัวใจเพราะเขาเชื่อฟังและทำตามพระวจนะไงครับ เมื่อมีความปรารถนา นำสิ่งนั้นร้องทูลต่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าพระองค์ก็จะทรงช่วยให้ความปรารถนานั้นประสบความสำเร็จครับ แต่ว่าผู้ที่รักในพระวจนะพระเจ้าคนชอบธรรมนั้น จะมีความยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์นะครับอยู่ในระเบียบวินัยแห่งการบังคับตนเองครับ มีระเบียบวินัยบังคับตนเองเรื่องอะไรครับเรื่องของการศึกษาพระวจนะพระเจ้าและในเรื่องของการอธิษฐาน นะครับในทางกลับกันครับคนอธรรมคนที่มุ่งปองร้ายพวกเขาทั้งหลายนั้น คนที่ตั้งใจจะทำร้ายบรรดาคนชอบธรรมคนที่รักพระวจนะพระเจ้า เขาจะทำอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงสัญญาครับว่าพระองค์ทรงสถิตกับพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นพระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองเขาทั้งหลายเสมอคนชอบธรรมคนที่รักพระวจนะพระเจ้าจะรู้ว่า พระวจนะของพระเจ้านั้นตั้งมั่นคงอยู่เป็นนิจครับ ในตอนที่ยี่สิบครับตอนที่ขึ้นต้นด้วยตัวเรช ตอนนี้นะครับ ผู้ที่รักพระวจนะพระเจ้าเขาวางใจในพระวจนะพระเจ้าอย่างมากครับ เป็นลักษณะหนึ่งของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นความจริงดังนั้นพระวจนะพระเจ้าจึงไม่มีคำมุสาทำให้ผู้ที่ใส่ใจในพระวจนะพระเจ้าจะสามารถเชื่อ วางใจได้อย่างสุดชีวิตเลยครับดังนั้นนะครับ เราเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นความจริงและวางใจในพระเจ้าพระเจ้าแล้วนะครับ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อพระเจ้าทรงสัญญาในพระวจนะพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเหลือทรงช่วยกู้ และทรงนำพวกเขาทั้งหลายให้รอดพ้นจากคนอาธรรมที่พยายามจะปองร้ายเขา สิ่งนี้ครับจึงเกิดขึ้นกับผู้ที่เชื่อวางใจในพระวจนะของพระองค์ครับดังนั้นพระคัมภีร์ทั้งเล่มก็เป็นความจริงที่เป็นพระวจนะพระเจ้าเป็นความจริงที่สามารถเชื่อถือได้วางใจได้ครับพี่น้องที่รักครับในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถวางใจได้ สุดหัวใจสุดชีวิตได้เท่ากับพระวจนะของพระเจ้าครับ ในตอนที่ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองครับตัวซินและตัวเทานำหน้าเนี่ยนะครับ บอกพวกเราว่าพระวจนะพระเจ้าจะทำให้จิตใจของคนที่ใส่ใจในพระวจนะพระเจ้านั้นมีความเข้มแข็งครับแม้ว่าจะถูกกดขี่ข่มเหงท่ามกลางการทุกข์ยากลำบากแต่เขายังมีความแน่วแน่มั่นคงอยู่ในพระสัญญาพระเจ้าถึงแม้คนจะดูหมิ่นจะคลอนแคลนจะรังแกจะใส่ร้าย เขาทั้งหลายเหล่านั้นที่เชื่อวางใจในพระเจ้าพระเจ้า จะยังซื่อตรงมั่นคงต่อพระเจ้ามีอะไรก็นำไปร้องทูลต่อพระเจ้าและ เขายังสรรเสริญพระเจ้าได้ท่ามกลางความลำบากครับท่านที่รักครับ คนที่ใส่ใจในพระเจ้าพระเจ้ารู้จักพระลักษณะพระเจ้าเข้าใจในน้ำพระทัยพระเจ้าเขาจะเสมอต้นเสมอปลายครับเพราะว่าไม่มีอะไรมาทำให้เขาหวั่นไหวได้เหมือนกับพระเจ้าที่พระองค์ไม่เคยหวั่นไหวไม่เคยเปลี่ยนแปลงคนที่มีพระวจนะพระเจ้าลักษณะชีวิตเขาก็จะเหมือนกับพระเจ้าด้วย นะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่ท้อถอยครับจิตใจภายในเขาไม่มีความสะทกสะท้าน นะไม่หวั่นไหวไม่หวาดหวั่นเพราะว่าพระเจ้าเองพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของคนที่รักพระวจนะพระเจ้าครับ ในตอนสุดท้ายนะครับ พระธรรมตอนนี้ สรุปได้หลักใจความใหญ่ๆห้าประการนะครับ หนึ่งครับ ขอให้เราเข้าใจพระวจนะ ให้เราเข้าใจครับใคร่ครวญเรียนรู้ดูบริบทเบื้องหน้าเบื้องหลังทำให้เข้าใจ นะ สองครับพระวจนะพระเจ้านั้นทำให้เรา พ้นจากภัยร้ายแรงภัยแห่งความชั่วร้ายทุกอย่าง นะครับ อันที่สามครับพระวจนะพระเจ้าจะทำให้เรามีความ กล้าหาญในการประกาศพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอ นะครับ เราจะฉวยโอกาสแม้มีโอกาสหรือไม่มีโอกาสเราก็ประกาศพระวจนะพระเจ้าอาเมนนะครับ อีกอันหนึ่งครับ คนที่รักพระวจนะพระเจ้านะครับ จะมีลักษณะชีวิต ตามพระวจนะนั้นครับ คือดำเนินชีวิตตามพระวจนะ พระวจนะว่าอย่างไรเขาก็ว่าอย่างนั้นพระวจนะบอกว่าให้มีจิตใจกว้างขวางให้มีความรักคนอื่นอย่าแก้แค้นอย่าล่วงประเวณีอย่ามีพระอื่นใดเขาก็จะทำตามนั้นครับและพอเขาทำตามนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย นะพี่น้องครับถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ดำเนินชีวิตตามพระวจนะครับ และสุดท้ายครับในข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกฮะ คนที่เชื่อวางใจในพระวจนะพระเจ้าเขาจะรู้พระทัยพระเจ้าและ เมื่อมีปัญหา เขาเชื่ออย่างมั่นใจเลยครับว่าพระเจ้าพระองค์จะทรงยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์จะช่วยเขาเมื่อเขาหลงทางพระองค์จะทรงนำเขากลับมาหา พระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องที่รักครับนี่คือพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกข้อครับ พระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบครับเป็นพระธรรมสดุดีที่ใช้ในการแห่ขึ้นพระวิหารฮะ เวลามีงานเทศกาลใช่ไหมครับคนยิวที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆก็จะมาที่พระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มครับและทุกปีนั้นเมื่อจะขึ้นไปร่วมเทศกาลใหญ่ก็จะใช้บทเพลงเหล่านี้ครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเอ่อขออภัยครับบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับเริ่มต้นในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นคำอธิษฐานขอการช่วยจากพระเจ้าครับให้พ้นจาก ผู้ที่กล่าวร้ายใส่ร้ายตนเองครับ บทเพลงนี้นะครับ เป็นคนยิวคนหนึ่งครับที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินของ <coughs> พวก คนต่างชาตินะครับ แล้วก็อยู่ที่นั่นอยู่ในแถบเมือง เมเชตเมืองเคดา นะครับ คนต่างชาติก็จะใส่ร้ายป้ายสีเขาต่างๆนานานะครับจะเกิดขึ้นเป็นประจำ จึงวิงวอนกับพระเจ้าว่าขอให้พ้นจากริมฝีปากอันมุสา พ้นจากลิ้นที่ล่อลวงเหล่านี้ นะครับคำหยาบคายลิ้นที่ล่อลวงเหล่านั้นเป็นคำที่กล่าวช้าสามานมันเสียดแทงเข้าไปในจิตใจทำให้ ผู้ประพันธ์นี้มีจิตใจที่ปวดร้าวครับราวกับถูกลูกศรเสียบอกคำด่าทอมันเผาฮะ มันเผาทั้งจิตใจภายนอกและภายในมันเหมือนกับไฟที่มันสุมอยู่ในทรวงฮะมันร้อนจนเทมปดาแล้ว คนเอ่อคนยิวคนนี้หรือผู้ประพันธ์เนี่ยนะครับรู้สึกว่าเบื่อเต็มที่แล้วไม่อยากจะอยู่ที่นั่นแล้วจึงเดินทางไปที่พระนิเวศพระเจ้าเดินทางเพื่อไปหาพระเจ้าทำไมต้องเดินทางไปหาพระเจ้าครับเพราะที่พระนิเวศพระเจ้านั้นมีความสงบใจอยู่ที่นั่นครับ ในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระธรรมต่อเนื่องจากพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบ ชายคนนั้นครับก็มีความตั้งใจว่าจะไปนมัสการพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็มใช่ไหมครับ ต้องเดินทางไประหว่างเดินทางนั้นก็ผ่านภูเขาหลายลูกครับ เมื่อเงยหน้ามองดูภูเขาเห็นอะไรครับ เห็นปูชนียสถานสูงครับเห็นรูปเคารพอยู่บนภูเขานั้น เมื่อเขาเงยหน้าเขาก็รำพึงอยู่ในใจว่าความช่วยเหลือของเขาเนี่ยมาจากไหน มาจากพระเหล่านั้นหรือมาจากพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก แน่นอนความมั่นใจของเขาคือว่าพระเจ้า ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนี่แหละพระยาเวห์นี่แหละที่จะทำให้เขาไม่สะดุดไม่ล้มลงและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่เคยหลับไหลไม่เคยนิทราเป็นผู้ทรงประทานการอารักขาของพระองค์มายังเขาตลอดเวลาครับ พระเจ้าพระองค์ทรงดูแลเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ระหว่างเดินทางนั้น พระเจ้าจะทรงช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะมีโจรป่าโจรภัย นะภัยอันตรายต่างๆระหว่างเดินทางพระเจ้าจะเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองเขาไม่ใช่พระเหล่านั้นแต่เป็นพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินต่างหาก พี่น้องครับเมื่อเขาไปที่ไหน เขาจะอยู่ที่นั่น นะครับจะนอนหลับอย่างสบายวางใจพระเจ้าและเชื่ออย่างหนักแน่นมั่นคงว่าพระเจ้าจะทรงนำเขาไปที่กรุงเยรูซาเล็มและจะนำเขากลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพ ในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับชายคนนั้นระหว่างเดินทางมั่นใจในการดูแลปกปักพิทักษ์รักษาอารักขาจากพระเจ้าจิตใจในระหว่างการเดินทางนั้นก็ดีอกดีใจมาก นะครับก็ฝันตื่นเต้นว่าได้เข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มสมหวังแล้ว จึงร้องบทเพลงของดาวิดนะครับในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับข้อหนึ่งข้อสองว่า เขาเองเข้าไปชมเมืองด้วยความตื้นตันใจเห็นว่าเป็นนครที่มีความสวยงามเป็นศูนย์กลางของบรรดาประชาชาติ ที่นี่ คนทุก ชาติทุกเผ่าพันธุ์ทุกภาษามาร่วมกันนมัสการพระเจ้าอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นเมืองที่พระเจ้าทรงตั้งไว้สำหรับราชวงศ์ดาวิดเป็นตัวแทนของพระองค์ในการปกครองอิสราเอล และเขาก็ได้อธิษฐานพระเจ้าว่าขอพระเจ้าทรงอารักขาเมืองนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรประชาชนในเมืองนี้ ขอพระเจ้าทรงประทานสันติภาพให้แก่กรุงเยรูซาเล็มและขอพระเจ้าทรงอวยพรผู้ที่อวยพรเยรูซาเล็มให้จำเริญขึ้น นะครับ และตัวเขาเองนะครับ ก็ปรารถนาอยากจะเห็นกรุงเยรูซาเล็มมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้อีกนะครับ พระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับในตอนนี้นะครับ เป็นคำสดุดี ที่ขอพระกรุณาพระเจ้า เป็นเรื่องราวต่อเนื่องเดียวกันนะครับเพราะว่าชายคนนี้พอระหว่างเดินทางเขาอาจจะพบคนบางคน ที่เป็นคนมั่งมีเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่คอยบูลลี่คนอื่นนะคนเหยียดหยามคนอื่นนะครับเป็นคนที่หมิ่นประมาทคนอื่น ในพระธรรมตอนนี้นะครับข้อสี่บอกว่าคนที่หมิ่นประมาทคนอื่นคนนั้นน่ะเป็นคนที่มีความอยู่สบาย และตัวเขาเองนะครับถูกอะไรฮะถูกหมิ่นประมาท ถูกเยาะเย้ย ถูก นะครับทำให้อับอาย คนที่อยู่สบายคนนั้นแสดงว่าเป็นคนที่มั่งมีนั่นแหละครับ ดังนั้นชายคนนี้จึงขอพระเมตตาจากพระเจ้า ว่า พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์นั้นถูกรังแกขอพระเจ้าทรงนำมาซึ่งพระคุณนั้นคอยปลอบโยนข้าพระองค์ทั้งหลายเถอะเหมือนข้าพระองค์ทั้งหลายที่ อยู่กับพระองค์เหมือนกับ คนใช้อยู่กับเจ้านาย คอยท่าพระองค์คอยดูแลรับใช้พระองค์ดังนั้นขอพระองค์ทรงโปรดที่จะช่วยแสดงพระกรุณานะครับ ขอพระกรุณา ต่อบรรดาพวกข้าพระองค์ด้วยพี่น้องครับและแน่นอนพระเจ้าก็ทรงตอบคำอธิษฐานเขาเพราะว่าพระเจ้าทนไม่ได้ครับกับการที่ใครสักคนหนึ่งถูกกดขี่ข่มเหงด้วยความอยุติธรรมนะครับพระเจ้าพระองค์จะทรงดำเนินการและพิพากษาอย่างยุติธรรมครับ ในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับเป็นพระธรรมสดุดีที่ขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับที่พระองค์ทรงช่วยเหลือประชากรของพระองค์ให้พ้นภัยของศัตรูครับ บทเพลงนี้เป็นบทเพลงใช้แห่ขึ้นของกษัตริย์ดาวิดเป็นการเปรียบเทียบตั้งแต่เริ่มต้นว่า เมื่อพระเจ้าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับประชากรของพระองค์ ประชากรของพระองค์จะไม่มีวันพ่ายแพ้ นะครับเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่พระเจ้าทรงอยู่ด้วยพระองค์จะทรงลุกลุกขึ้นและลบแทนเขาเหล่านั้นศัตรูก็จะพ่ายแพ้ไปเหมือนน้ำที่ไหลบ่านะครับที่ทำลายบ้านเรือนทำลายไร่นาทำลายศัตรูให้ราบคาบเป็นแบบนั้นและเป็นการเปรียบเทียบอย่างอื่นว่าบรรดาศัตรูนั้นมีความโหดร้ายเขาทั้งหลายนั้นมีความฉลาดมีความแยบคายเหมือนกับพรานนกแต่คนเหล่านั้นไม่ได้จงรักภักดีไม่ได้ยอมรับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และเขาทั้งหลายจะต้อง พ่ายแพ้เพราะ พระเจ้า อยู่ฝ่าย ประชากรของพระองค์ครับนั้นการช่วยเหลือของพระเจ้าจะอยู่กับประชากรของพระองค์เสมอเพราะพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินและเป็นพระเจ้าของเราครับ พระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับเป็นพระธรรมสดุดีที่ ใช้ในการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นภาพเปรียบเทียบว่าภูเขาโอบล้อมกรุงเยรูซาเล็มอยู่ชั้นใดพระเจ้าก็ทรงปกป้องกรุงเยรูซาเล็มอยู่ชั้นนั้นครับระหว่างที่คนยิวเดินทางไปที่พระวิหารในการ ในช่วงเทศกาลนั้นพวกเขาก็ระลึกถึงประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลและเป็นเรื่องที่น่ายินดีมีเรื่องเศร้าใจ นะครับ สิ่งเหล่านั้นเป็นการกระตุ้นเตือนให้พวกเขาได้เห็นว่า พระเจ้าพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับบรรดาประชากรของพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็ม และ ผู้เชื่อนะครับก็เปรียบเหมือนกรุงเยรูซาเล็ม ผู้เชื่อมีความเข้มแข็งมีความปลอดภัยไม่ต้องเกรงกลัวข้าศึกใดๆเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกับนครของพระองค์ตราบใดก็ตามที่คนของพระเจ้าไม่ทำบาปต่อพระองค์ ครับพระเจ้าไม่ทรงปล่อยให้เขาไปอยู่ในเงื้อมือของมารซาตาน ครับ พี่น้องครับถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงให้ศัตรูลุกรานบ้างบางครั้งบางคราวนะครับแต่พระเจ้าไม่ได้ทรงให้ศัตรูนั้นมีอำนาจยืนยงเหนือพวกเขาทั้งหลายนะครับ เพราะว่า พระเจ้าก็แคร์ความรู้สึกของประชากรของพระองค์พระองค์ไม่อยากให้ประชากรของพระองค์นั้นมีจิตใจที่เศร้าหมองและ ไม่อยากให้ประชากรพระองค์นั้นผิดหวังในพระองค์ครับ ท่านที่รักครับพระเจ้าพระองค์อยู่ฝ่ายคนชอบธรรมอยู่เสมออาเมนไหมครับและพระองค์ทรงต่อสู้คนอธรรมดังนั้นเราทั้งหลายครับเป็นบรรดาคนชอบธรรมที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยนั้นพระเจ้าจะนำเราครับไป ต่อสู้ กับความชั่ว ความอบายนะพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยนะครับและสุดท้ายครับในตอนนี้ ประชากรของพระเจ้าจะมีสวัสดิภาพจะมีสันติภาพเพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยครับเอาละครับพี่น้องที่รักครับนี่คือบทสรุปของพระวจนะพระเจ้าในวันนี้ครับตั้งแต่พระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจบ พระธรรมสดุดีหนึ่งร้อย สิบเก้านะครับที่ยาวนานเลยนะแล้วก็พระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับเอาละครับพี่น้องที่รักครับ วันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ